ฌกส.อสม.แจ้งรายชื่อสมาชิกที่ลาออก ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2563 จนถึงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ วันนี้ป้าปอก็นำข่าวเกี่ยวกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อก็ฌกส.อสม.ของพวกเรานะคะ วันนี้ฌกส.อสม.ประกาศรายชื่อสมาชิกที่ลาออกนะคะ เดี๋ยวป้าปอจะขึ้นรายชื่อให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้ป้าปอก็จะพูดคุยแนะนำไปเรื่อยๆนะคะสำหรับรายชื่อก็ดูตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ รายชื่อที่ฌกส.อสม.ขึ้นนี้ก็เรียงตามลำดับการประชุมรับรองของสมาคมนะคะ คณะกรรมการของสมาคมก็จะพิจารณาเดือนละ1ครั้งนะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะ เดือนมิถุนายน 2564 มีทั้งหมด 548 คนค่ะสำหรับช่องตารางนะคะ ก็จะเรียงลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 ไปจนถึงลำดับที่ 548 นะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นชื่อสกุล ช่องที่ 3 ก็เป็นจังหวัดของสมาชิกนะคะ ช่องที่ 4 ก็เป็นคณะกรรมการรับรองเมื่อไหร่นะคะ อันนี้เขาจะไม่ได้เรียงตามจังหวัดนะคะ แต่จะเรียงตามรอบรับรองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเดือนละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าทางคณะกรรมการเขาจะประชุมทุกเดือนค่ะ ปกติก็ทุกวันที่ 5 ของเดือนนะคะ อาจจะมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนิดหน่อยถ้าตรงกับวันหยุดนะคะ พวกเราก็ดูรายชื่อไปเรื่อยๆนะคะ ป้าปอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้เรียงตามจังหวัดนะคะ แต่ว่าเรียงตามรอบรับรองของคณะกรรมการนะคะ ก็จะรับรองเป็นเดือนๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นชื่อของจังหวัดท่านอาจจะอยู่ในรอบเดือนนี้ แล้วเดือนหน้าก็จะมีชื่อของจังหวัดนี้อีกค่ะ เราก็ค่อยๆดูนะคะ ถ้าหากว่าดูไม่ทันนะคะ สามารถใช้มือจิ้มไปที่หน้าจอนะคะ แล้วก็หยุดภาพไว้อ่านนะคะ ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ อันนี้ใช่เพื่อนเราไหม อันนี้ใช่ญาติเราไหม หรือว่าอันนี้ใช่ชื่อเราหรือเปล่า ค่ะ ก็สามารถจิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็หยุดภาพได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากคลี่อยากขยายอ่านจริงๆ ก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปดูเหมือนรูปภาพนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้มือคลี่ให้มันกว้างขึ้นให้มันขยายขึ้นได้นะคะ ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่อสม.ที่ทำแบบนี้ไม่เป็นก็ให้ลูกหลานช่วยทำให้ค่ะ เด็กๆเขาจะเก่งมากค่ะ ค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ มีเพื่อนเราหรือเปล่าค่ะ แล้วถ้าถามว่าลาออกไปแล้วแบบนี้จะเข้าใหม่ได้ไหม เข้าใหม่ได้นะคะ ทางสมาคมไม่มีเงื่อนไขอะไร แล้วก็ไม่มีการซักประวัติว่าเคยลาออกแล้วห้ามเข้าไม่มีนะคะ สามารถขอเข้าใหม่ได้อีกนะคะ ท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็มาสมัครกันนะคะป้าปอก็อยากให้สมัครอยู่นะคะ ถ้าไม่เดือดร้อนเกินไปก็สมัครไว้ดีกว่านะคะ เป็นการช่วยเหลือกันในกลุ่มเพื่อนสมาชิกค่ะ สมาชิกอสม.ของเราถ้าถึงแก่กรรมไปก็จะได้มีมรดกไว้ให้ลูกหลานนะคะป้าปอก็ว่ามันราคาถูกอยู่นะคะ แต่เหตุผลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะป้าปอก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนค่ะ เพียงแต่แนะนำค่ะว่าถ้าอยากสมัครอีกจะทำยังไงนะคะ ก็ยื่นใบสมัครเข้ามาใหม่ได้เลยนะคะ ยื่นที่รพสต.ของท่านเลยค่ะ ทางรพสต.ก็จะนำไปยื่นให้กับศูนย์ประสานงานนะคะ แล้วก็ส่งไปที่สมาคม แล้วก็รอรับรองประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่รับรองท่านก็จะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์นะคะ ช่วงหลังนี้เราก็จะได้เสียค่าสมัคร 100 บาท เสียค่าบำรุงรายปี ปีละ 25 บาทนะคะ นอกจากนั้นก็จะรอการหักตามจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิตนะคะ รายละ 50 สตางค์ค่ะ ตอนนี้นะคะ รับรองถึงเดือนมิถุนายน 2564 รับรองเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ มีสมาชิกแล้ว 864,900 คนค่ะ สำหรับทายาทก็จะได้รับเงินถึง 432,450 บาทเลยนะคะ โดยประมาณค่ะ แล้วสมาชิกที่เสียชีวิตที่ผ่านๆมาเยอะไหมค่ะ ก็มีในช่วง 200 ถึง 400 กว่าๆนะคะ ยังไม่มีเรือนไหนถึง 500 นะคะ ถ้าเสียสละตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกนะคะ ดีกว่าส่งประกันชีวิตอีกนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็เคารพการตัดสินใจของสมาชิกทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็ดูแลกันไปนะคะสำหรับสมาชิกที่อยู่ด้วยกัน ถึงเราจะไม่รู้จักกันทุกจังหวัด แต่เราก็ช่วยเหลือกันได้ค่ะ โดยมีสมาคมเป็นสื่อกลางนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าปอด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน ป้าปอก็จะพูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับอสม.นะคะ จะได้นำความรู้ดีๆมาฝากกันเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ